But some people, sensible people, they have problem with. Maybe it come a little bit later, I don't know.
เดินเข้ามาฝนก็แบบเอาแล้ว มันจะมีความรู้สึกว่าตัวยามันกำลังเข้าไปมันจะ วันนี้นะคะ สวัสดี สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับช่อง Khemiga Variety นะคะ วันนี้เป็นวันที่ พระภาคของแม็กซิมนะ เป็นวันนัดที่เขาจะได้ไปฉีด ที่เขาจะไปฉีดวัคซีนนะคะ คือเนื่องจากพระภาคของแม็กซิมเนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะ 66 ปีก็คือเขาได้รับจดหมายก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าเขามีสิทธิ์ได้รับวัคซีนนะคะ เนื่องจากอายุ ที่เยอรมนีเนี่ยเขาจะฉีดให้กับคนที่มีอายุเยอะที่สุดก่อนนะคะตั้ง80 ปีขึ้นไปนะคะเป็นคิวแรก แล้วก็คิวต่อมาก็คือ 70 ปีขึ้นไป ส่วนคุณฟรานซ์เนี่ยพระพาของแม็กซิมเนี่ย ก็ได้คิวคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่ง ก็เป็น เราได้เขาได้จดหมายมานานแล้วแหละ นะคะ แล้วก็แต่ว่าเพิ่งจะถึงคิววันนี้นะคะ ได้จด Honey, when you get the letter?
2 months ago.
อ่ะเขาได้จดหมายมาเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นถึงวันนัดที่เขาจะ ไปรับวัคซีนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ฝนก็ ต้องได้รับด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นคู่สมรสเนาะแต่เพราะว่า คุณฟรานซ์เนี่ยมีความเข้าใจผิดนิดนึงในเรื่องของการ ลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้วันนี้ฝนก็ ยังไม่ได้รับนะคะ
In general, we have four different companies to do vaccination. There are two German companies and two companies from
อเมริกา
America. We have one side, we have BioNTech and Moderna. Okay, Moderna's from America as well. They have the same structure. It's more sophisticated. We don't get a real virus. We just get a copy of the virus, but it's not a real virus. So this is much better for the people, and it's easier for the people that don't have such a lot of effects.
Effect.
But Johnson Johnson and AstraZeneca, they give the real virus, but in a very small dose. But some people, sensible people, they have problem with. So I prefer the most of people, they prefer to get BioNTech or Moderna because they are much easier for the people. But the most of people, they don't have any, maybe the arm hurts a little bit or you are tired one day, but it's not a big effect. Or if your people are sick, really sick, okay, it is a different situation. But if you are normal, For example, now I have half an hour. It's nothing. So don't hurt. Maybe it come a little bit later. I don't know.
How do you feel now?
Normal.
Nothing. Don't hurt.
No, don't hurt. Nothing.
Dizzy.
No, not dizzy. Don't hurt. Nothing.
Okay.
But I'm so strong. <laughs>
Okay.
Sure.
เราก็เลยจะทำการลงทะเบียนใหม่เพื่อที่ตัวฝนเนี่ยจะได้รับคิวที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวเราจะ <coughs> อาชิว <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการลงทะเบียนให้ดูนะคะ ว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถึงวันนัดเนี่ยเราก็จะมาบอกอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างขั้นตอนในการเข้าไปฉีดอะไรยังไงนะคะ
There is a website for the registering for corona vaccination for every department in Germany. We live in Saarland. This is our internet site to register. We have two systems. The first system is to call them hotline, to call them, give all informations. The second one is to do it online. We do it online now. I want to register in the list, eintragen. Now they ask me if which age. My wife, she is between 18 and 59 years old. <laughs> Weiter, so. Then they ask you where you want to get the vaccination. We live in Lebach. Okay, then means we go to Lebach, Impfzentrum Lebach.
จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกวันนะคะ เวลาที่เราต้องการจะฉีดนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ 24 ชั่วโมง เลือกได้ตามที่เราต้องการเลย
So now we have to register the name and all the data, the personal data.
ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่อนามสกุลวันเกิดที่อยู่ข้อมูลการติดต่อนะคะ เช่นอีเมล เบอร์มือถืออะไรอย่างนี้นะคะ ตรงส่วนนี้เขาก็จะถามว่าคุณอยากจะใส่ partner code ลงไปไหมนะคะ ซึ่ง partner code ก็คือสมมติว่าเราเป็นสามีภรรยากันอย่างนี้นะคะ เราลงทะเบียนพร้อมกันนะคะ แล้วก็ คนที่ลงทะเบียนไปแล้วก็จะได้รับ partner code นะคะ แล้วก็พอเราใส่ partner code ลงไปเนี่ย ก็คือจะได้รับวัคซีนในวันเดียวกันได้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นการ confirm นะคะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับวัคซีนในเยอรมนีนะคะ เรายอมรับข้อตกลงต่างๆที่เขาเขียนไว้นะคะ แล้วก็ confirm ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
Now I'm on the list.
Okay, message.
And this is my partner code. Now this first they sent me the information that by email that my registering was successful.
Here, they send by telephone, handy.
And I have to activate the code. They send it by phone, or we can confirm it by phone, or we can confirm it by email. I prefer email because I'm old style. So now I did confirm.
Okay. They sent again.
Then they send again, they send the SMS because I did write the email and I did write the phone number, the mobile phone number. And now they confirm that we are successful registered for the vaccination.
โอเค ตอนนี้ฝนก็ได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ และหลังจากนี้เราก็จะสามารถเช็คได้ว่าเราจะสามารถได้รับวัคซีนแบบเร่งด่วนได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีคนที่ไม่ได้มาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะได้นะคะ
Now I want to try to get a short time date for the vaccination. She's in the database. Now I have possibility to check if you have a short time vaccination in Lebach.
Okay.
Weiter. Or when I say normal, it's difficult, but they do it 24 hours a day. At night it's much easier. Let us say at night, Nachttermine. Weiter.
อืม
<coughs> We can have it on Mittwoch, 30. Juni 21.
เขาก็จะให้วันที่เวลาเรามานะคะ เราก็ดูว่าเราโอเคไหม ถ้าเราโอเคเราก็กรอกอีเมลเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ confirm ว่าเราตกลงนะคะ ที่จะไปรับวัคซีนในวันที่ที่เขาให้มานะคะ จากนั้นเขาก็จะส่งโค้ดมาให้เรานะคะ เพื่อ login เข้าไป confirm อีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้กำหนดเวลาที่จะรับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
Then you get the second one earlier than me.
ตอนนี้เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ฝนได้รับอีก 2 วันนะคะที่นี่เขามี 24 ชั่วโมง สามารถไปฉีดได้ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็อยู่ข้างๆบ้านนี่เองนะคะ ก็เดี๋ยวฝนวันที่ 30 เดือนนี้เดือนอะไร มิถุนายนนะคะ เวลา 6:40 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง
Verpasst nicht das Video.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมก็มาอัปเดตให้ฟังเนาะ วันนี้วันที่ 30 เดือน มิถุนายน ปี 2021 นะคะ ก็ วันนี้ฝนไปฉีดวัคซีน โควิดเข็มแรกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ความรู้สึกตอนนี้ก็คือรู้สึกเหมือนแขนมันหนักๆอยู่ข้างหนึ่งนะคะ ข้างที่ฉีดก็คือข้างนี้นะคะ ข้างซ้าย ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงเนาะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วได้วัน นัดมาแล้วนะคะ ก็ เข้าไปที่นี่เขาเรียกว่าศูนย์ฉีดวัคซีนอะไรประมาณนี้นะคะ ของเมืองที่ฝนอยู่นะคะ ก็คือเมืองเลบักเนาะ อันนี้เขาจะให้เป็นทหารนะคะ เป็น ทหารเป็นคนอะไรอะเป็นจัดการทั้งหมดนะคะ ทำที่ค่ายทหารเนาะ เหมือนคล้ายๆเป็นเขาเอาเหมือนคล้ายๆเป็นโรงยิมอะไรอย่างเงี้ยของทหารมาจัดเป็นสถานที่นะคะ ซึ่ง ก็มันก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ <laughs> ตามสไตล์ทหารนะคะ ก็เข้าไปก็คือเขาก็จะถามเรานะคะ ก็จะด่านแรกก็จะเป็นคล้ายๆ เหมือน ตอนขับรถเข้าไปนะคะ ก็จะมีด่านก็คือเป็นทหารนี่แหละ เขาก็จะถามเราว่ามีชื่ออะไรนัดไว้ ได้เวลานัดกี่โมงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะเช็คใน list ที่เขามีอยู่ เพราะเราลงทะเบียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ทุกอย่างมันก็จะสามารถ ลิงก์เชื่อมต่อกันได้เนาะเขาก็จะเช็คเอาว่ามีชื่อเราอะไรเงี้ย เขาก็จะ ให้ไปจอดรถนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้าไป ที่ข้างในศูนย์นะคะ ก็เข้าไปก็จะมีการวัดไข้นะคะ ก่อนเข้าไปแล้วก็ ให้ ล้างแอลกอฮอล์นะคะ ใส่แมสอะไร ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดินเข้าไป เราก็จะไปจุดเช็คอินนะคะ ก็คือเอา พาสปอร์ตนะคะ พาสปอร์ตของคนเป็นคนไทยเนาะ หรือว่าถ้าเป็น ชาวเยอรมันก็จะใช้เป็น Ausweis นะคะ ก็คือบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ก็เอาไปยื่นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะจริงๆข้อมูลเรากรอกไว้ในออนไลน์หมดแล้ว เขาแค่เช็คว่าเราชื่ออะไร พาสปอร์ตตรงกันไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ เอกสารเรามาชุดหนึ่งนะคะ ให้เรามากรอกว่าเรา แพ้อะไรยาอะไรไหมนู่นนี่นั่นเคยมีประวัติ การฉีดวัคซีนแล้วแพ้อะไรไหมนู่นนี่นั่นเป็นคำถามนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อนะคะ ว่าเรายอมรับหน้าที่จะฉีด วัคซีนตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยของฝนฉีดเป็นโมเดอร์นานะคะ ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่คุณฟ้าอธิบายไปแล้ว ซึ่งเรา คุณฟ้าเนี่ยเขามีแล้วก็ฝนเนี่ยเห็นมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่แน่ใจว่าตัวไวรัสจริงเราจะมีความแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ดีกว่า โอเค ก็เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นั่งรอให้เขาเรียกนะคะ ซึ่งไม่นานนะคะ ที่นี่เขาก็จะขึ้นที่หน้าจอว่าถึงคิวเราแล้วเลขที่นี้นี้นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะให้โค้ดเรามาอันหนึ่งนะคะ ของฝนเป็น 9181 นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อหวย <laughs> แล้วก็เข้าไปฉีดเขาก็จะพาไปห้องนะคะ ห้องฝนได้ห้องเบอร์ 9 เนาะเข้าไปก็คุณหมอก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าหลังฉีดแล้วจะเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรามีคำถามอะไรก็ถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็ จะมีคุณหมอผู้ช่วยคุณหมอนะคะ มาฉีด ซึ่งทั้งหมดเป็นทหารเนาะ คุณหมอไม่ได้ฉีดเอง ให้ผู้ช่วยที่เป็นผู้ชาย ฉีดนะคะ เดินเข้ามาฝนก็แบบเอาแล้ว ผู้ชายฉีดนี่ต้องแบบมือหนักเจ็บแน่ๆ ฝนก็แบบ ก็เกรงเลยนะคะกลัวปรากฏว่าฮะเสร็จแล้วเหรออะไรเงี้ยยังไม่รู้สึกเลยว่า ฉีดยาเข้าไปนะ ปกติเวลาเราฉีดวัคซีนเราจะรู้สึก มันจะมีความรู้สึกว่าตัวยามันกำลังเข้าไปมันจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเนาะจากที่เคยฉีดวัคซีนมา แต่อันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เสร็จแล้ว ปิดพลาสเตอร์อะไรเสร็จแล้วก็แอบกลัวตอนแรกเนาะแล้วก็ โอเค จากนั้นเราก็จะต้องมานั่งรอเพื่อดูอาการนะคะ 15 นาที ซึ่ง ตอนที่นั่งรอก็คือไม่ได้รู้สึก เจ็บอะไรรู้สึกว่ามันหน่วงๆที่แขนข้างที่เราฉีดเฉยๆ มันรู้สึกว่านั่นแหละ มันจะหน่วงๆไปทั้งแขนเลยเหมือนแขนมันหนักๆอะไรอย่างเงี้ย รอ 15 นาทีเสร็จแล้วก็เช็คเอาท์แล้วก็ออกมานะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า มีอาการอะไรนอกจากหน่วงๆที่แขนนะคะ ก็เดี๋ยวรอ เข็มที่2นะคะ เขาบอกว่าคุณหมอบอกว่าจะมีอาการเยอะกว่านี้นะคะ อาจจะมีไข้อาจจะมีเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวฝนจะทำคลิป อีกคลิปหนึ่งมาอัปเดตให้ก็แล้วกันนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กำลังดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในเยอรมัน หรือคนที่อยู่ในเมืองไทย หรือที่ไหนก็ตามที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นแนวทางนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากปิดคลิปไปแล้วนะคะ ก็ลืมอัปเดตนะคะ ก็หลังจากที่ฉีดไปเมื่อตอน 6:40 เนาะ ตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้วนะคะ อาการของฝนก็คือปกติมาก รู้สึกปวดที่แขนนิดๆนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็คือนอนทั้งวันนะ คือมันจะมีอาการง่วงนะคะ ฝนจะมีอาการง่วง แล้วก็นอนทั้งวันเลยตั้งแต่กลับมานะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งทำอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ง่วงแล้วก็นอนอีกนะคะ อาการที่เห็นชัดเจนมีแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะโอเค เพราะตอนที่คุณฟรานฉีดเนี่ยก็คือวันที่ฉีดเนี่ยเขาก็ จะมีเหมือนซึมๆ แล้วก็ตอนเย็นมาประมาณเนี้ย ประมาณเท่ากับฝนเนี่ย หลังจากที่ฉีดมาสักนั่นแหละ ช่วงเย็นๆ ดึกๆเนี่ย เขาจะมีไข้นิดหน่อยนะคะ แล้วเช้ามาก็คือหาย ของฝนนี่ตอนนี้ก็คือกำลังจะเข้านอนแล้วนะคะ ก็ คิดว่าไม่น่ามีอะไร เพราะว่าไม่ได้มีไข้ ไม่ได้มีอะไร คือปกติทุกอย่างเลยนะคะ แค่นั้นนะคะ มีอาการง่วง <laughs> หลับทั้งวันแค่นั้นนะคะ โอเคค่ะ อันนี้มาอัปเดตแค่นี้นะคะ